กันลำดีแหมบัดนี้ก็แอนมันลำซี่ เพราะว่าซี่มันสูง
อืม พ่อใหญ่งบลำดี
จากกวันอันยิ่งยิ่งเลย แต่ฟังลำ
พ่อใหญ่งบขวัญนราเนี่ยลำดี สูงแห้งเพราะว่าเรา
อาเบือนใดใดใดเนาะอันนี้ดีได้
พี่เล่นกับลำคีซี่เด้หนูลำบ่ได้มันเสียงบ่หลาย
แต่ว่าลำดีเนี่ย
แต่ว่าเสียงอีสานเนี่ยจะไม่เหมือนวงอื่นถูกไหม
อ่า
ที่ยังไม่มีชุดเป็นชุดแบบลิเก
เขาไม่ผมก็เพิ่งได้ยินหมายถึงว่าผมมาอยู่เอ้าเขาเรียกว่าเอ้าหมอลำขอนแก่นประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
แล้วผมมาไล่ดู มันจริงหมายถึงว่า
อืม
ความแตกต่างความแต่งตัว
อ๋อมันแตกต่างกัน
มันจะต่างกันแต่ตามที่ผม วงพ่อครูแม่ครูที่ผมเคยอยู่มาเนี่ย
อืม
ถ้าแต่งไม่เต็มเนี่ย
เขาไม่ให้ขึ้นเลยใช่ไหม
ไปใส่มาใหม่ เขาบอกเลย
อ๋อไล่ไปใส่ใหม่ซื้อให้แล้วทำไมไม่ใส่นั่นไง
ผมซื้อให้แล้วทำไมคุณไม่ใส่
อืม
คือเขาอยากให้มันเต็มที่อ่ะ
เต็มที่
คือ หัวหน้าทุกคณะ
ครับ
เขาไม่อยากเอาเปรียบเจ้าภาพ
อืมอันนี้จริงครับ
คือเขาอยากให้เต็มที่อยู่แล้วอ่ะ
ถูกถูกอันนี้จริงอืมเขาจ้างแล้วเราจะจ่ายเต็มใช่ครับ
จริงไหมเฮีย เขาจ้างแล้วเราต้องทำ
ให้มันดีที่สุด
ให้เป๊ะที่สุด
อืม ถูกครับ
เขาจะมีประมาณนี้
อืม
แล้วมันเลยมีแบบว่า ชุดต้องเป๊ะ
อืม
เวทีพร้อม
เวทีต้อง เวทีต้องอลังการไฟแสงสีเสียง
เวทีต้องอลังการไฟแสงสี
อืม
ไฟคุณต้องมีเครื่องปั่นไฟให้พร้อม่
อืมใช
ทุกอย่างคือ จ้างปั๊บเมื่อก่อนนี่
อืม
ยัง หมอลำกินข้าวเนี่ยสมมติว่า
อืม
กินข้าวเย็นเนี่ย
อ๋อนัดกินข้าวด้วยกันเพราะว่าก่อนจะเล่นต้องกินข้าวอ่า
นั่งกินข้าวเดียวกันน่ะ หมอลำจะไม่ได้ทำปึ๊บ
มีแม่ครัวเหรอครับ
ไม่
อ่า
คือตกตอนเย็นปั๊บ
อ่า
หมู่บ้านภายในหมู่บ้านนั่นแหละ
อ่า
เขาจะแต่งใส่เป็นโตมาแล้ว
อ๋อ นึก
มาทุ
มาทุกหลังคาเรือนเลย
กหลังคาเรือน เอามาให้หมอลำ
อ๋อ
กิน
มาให้หมอลำคนที่เขาปลื้ม หรือว่าไม่ต้องมาเอามาให้เป็นปกติอ๋อ
ไม่ เลี้ยงทั้งคณะ คือหมอลำเขายังไม่ได้ทำกินเองในยุคนั้นน่ะ
แล้วถ้าเกิดไปแล้วหมู่บ้านนั้นเขาไม่ทำให้กินทำไงอ่ะเพราะ
ทำนี่
ยังไงก็ต้องทำ
ถ้าไม่ทำเขาจะจ้างเราทำไม
อ๋อก็คือการจ้างเนี่ยมันรวมคนจ้างแล้วก็จะมีในหมู่บ้านก็ทำอาหารมาให้กินด้วย
ใช่
อ๋อ
คือ
สนุกเลยน่าสนุกนะนี่
หมายถึงว่าบ้านนั่นก็มีต้มไก่
อืม อืมบ้านนี้มีผัดผักมีน้ำ
บ้านนั่นก็มีแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
อืม
บ้านนี้ก็มีป่นมีส้มผัก
อืม อืม
คือเขาเอามารวมกัน
ก็เอามารวมกันแล้วก็กินด้วยกัน
แล้วทีนี้เราก็กิน
เขาก็กินกับเราด้วย
ไม่
มาก็เราให้หมอลำกินอย่างเดียวอืม
เราก็หามาให้เขามาให้เรากินนี่แหละ
พอกินเสร็จก็
เราถึงแต่งตัวเราก็แสดงแต่
อ๋อ
แล้วทีนี้มันมีอีก
อืม
สมมติว่ามันมีคณะหนึ่ง
อืม มีแม่ครัวเหรอ
จ้างผมแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ต้องเลี้ยงข้าว
นั่นไง คณะนั้นมีแม่ครัว
จ้างผมแล้วไม่สมมติว่าจ้าง 10,000
อ่า
จ้าง 10,000 นี่
อ่า
ผมบ่ให้เลี้ยงเขาเด้อ
เออ
บอกเจ้าภาพ จ้างผม10,000นี่ คณะผม
ว่าเอาบ่อืมผมเอามาเอง
บ่ได้หาเขามาให้เลี้ยง คือพ่อผมสิเฮ็ดกินเอง
อืม
ปั๊บ
ก็เป็นการ
มีคณะหนึ่งทำแล้ว
คณะที่สองสามก็ตามมา
ปั๊บ สมมติว่าจ้างไปเอ้า
อืม
เขาบอกว่า เอ้าเป็นยังจังได้เลี้ยงเขาบัดจ้างคณะนั้นเขาคือบ่ให้เลี้ยงเขา
อืม อืม
เขาคือเฮ็ดกินเองอ้าวเลยตามกันเลยที
อืม เป็นที่มาที่หมดการที่ให้ชาวบ้านทำอาหารมาเลี้ยงก็หายไป
หายไป
มันก็จริงๆน่าเสียดายนะ
คือหมอลำทำกินเองอ่ะ
มันเป็นเสน่ห์เหมือนกันนะ
มันก็เป็นเสน่ห์
มันทำให้แบบ หมอลำกับคนดูก็ได้สนิทกันง่ายขึ้นด้วยนะถ้าจริงๆแล้วอะ
ครับ เมื่อก่อนนี่ไม่มีวันมาลัย
อืม เพราะว่าเออใช่มันไม่มีมาลัย
ไม่มีเลยเด้
นั่งดูกันอย่างเดียว
มีนิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่ เขาชอบใครนี่
ทำอาหารมาให้
เขาชอบใครเวลาเราเสร็จงานสว่างปุ๊บ เขาจะเอากลับบ้านเขาเลย
ฮะ
เอาไปนั่งไปกินข้าวด้วยกัน
<laughs> อ๋อโอเค
ไปผูกปั๊บ
ไปผูกได้
เป็นเซี่ยวลูกใครเด้อ
อ๋อ
ผูกให้เป็นลูกฮักเด้อ
อ๋อ เข้าใจแล้วเอออันนี้ดีอันนี้ดีธรรมเนียมนี้น่ารักนะพ่ออืม
มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ยายหยอง
แต่มันก็ค่อย
เคยเจอ
อ่า
อยู่อำเภอมันจาแต่ผมจำบ้านไม่ได้อ่ะ
อืมมันจะอืม
เต้ยลา
อืมพอเต้ยเสร็จ
ยังไม่เสร็จ
อ่า
เขาจะจับมือผมผมไปจับมือเขา
อ่า
เขาอุ้มเอาผมเลยเข้าบ้านเลย
จริงเหรออือ
เครื่องแต่งตัวยังไม่ได้ถอด
ยังอยู่เลยเออ สนุกเลยตอนนั้น
คือสมัยก่อนเนี่ยมัน
อืม
คล้ายๆกับว่ามันคบกันด้วยใจจริงๆ
อืมมันอบอุ่นเนาะ
ไทยบ้านเขาก็จะบอกว่า
อืม
คือเขาชอบตัวเนี้ยคือเขาชอบ
อ่า ก็ชอบคนนี้
เขาชอบคนนี้
อ่าที่ มาแล้วก็เอากลับมาผูกเสี่ยว
มันยังไม่มีมาลัยยังไม่มีอะไรมากมายแค่ว่าผูกแขนกันเป็นลูกฮักแม่เด้
อืม ก็ เหมือน เป็นลูกฮักดูแลกันไปอืมมีอะไรก็ว่ากัน
อ เป็นเซี่ยวกับลูกแม่เด้อ
อืม อืมอืมอย่างนี้
ประมาณนี้
ดีจัง
แล้วตอนนั้นน่ะ
เย็นเนาะอืม
โทรศัพท์ยังไม่มี
อืม อืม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 
โทรศัพท์ยังไม่มี
ไม่มีโทรศัพท์ใช่อืม
ต้องเขียนจดหมาย
อืม เขียนจดหมายด้วยเหรอ
เอา
ว้าว
จดหมายยายหยองน่ะ
เต็มเลยเหรออ๋อเออใช่ก็เหมือนสมัยก่อนที่แบบเออเราผมชอบดาราคนไหนอะไรก็จะเขียนหากันอ๋อ
เมื่อก่อนน่ะ ยัง ผมยังเก็บ มามียุคหนึ่งอ่ะ เมียผมเครียดแหงอ่ะมันเอาจดหมายไปเผาทิ้ง
เครียดให้
เมื่อก่อนน่ะ
เครียดให้เพราะว่า จดหมายเยอะ
ผมเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ฮะ เออ
เป็นกล่องเลย
เออ
ใหญ่เลย
เป็น
เขา จะอาศัยเขียนจดหมายหากัน
อืมอืม
เมื่อก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ไง
เออ
สมมติว่า เราลำ
เออ
เต้ยลาจบปั๊บเต้ยลาจบปั๊บ
เออ
เอาละทีนี้ จะมีสาวๆหรือใครที่ชอบการแสดงเราเนี่ย
อืม อ่า อ่ามาดู
เขาไม่ได้ขอเบอร์โทรเขาจะบอกว่า
เขาขออะไร
ขอซื้อทียู
อ๋อขอชื่อที่อยู่ <laughs> เฮ้ยน่ารักน่ารักก็คือเอาไว้เขียนจดหมายส่งหาถามไถ่กันอืมแล้ว
แล้วทีนี้
พ่อต้องตอบไหม
ผมก็ต้อง
ต้องตอบ
สมมุติว่า
อุ้ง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 
ผมจะให้รูปแผ่นหนึ่ง
เออ
แล้วก็ชื่อ
เออ
บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัด
อ๋อ ก็ต้องมีเป็น pattern ไว้เลยเนาะเหมือนกับว่าตัดเก็บไว้เลย
ครับ ครับ
ว่าใครมาขอก็แจกแจกแจกอ๋อ
แจก
วิวัฒนาการ
ใช้
ผ่านไปก็กลายเป็นนามบัตรปะ สุดใช่ไหมอืม
ประมาณนั้น
แล้วก็
เฮียเชื่อไหมว่า
อ่า
ผมอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ เพื่อนเขาบอกว่า มีผู้สาวมาขอที่อยู่
อืม
ผมก็ออกมาดู
อ่า
มีแต่เด็ก มึงเก่ง
เด็กแบบ
ถ้าประมาณถ้าสมัยนี้เขาก็จะว่ามึงเก่งกูแล้ว
อ่า อ่า
ถ้าตอนนั้นผมว่า มึงตัวกู
อ่า
มานี่
เป็นไง
พอจะล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
เออ
อาบน้ำเสร็จออกมา ก็เด็กอะ
เออ
มาขอซื้อที่อยู่ผม
ก็คือเขาชื่นชมเรา
ถามแล้ว อยู่ป.5
บอกให้
เขียนจดหมายติดต่อกันจนถึงม.3
โอ
เชื่อไหม
้ เก่งอ่ะ หมายถึงว่าพ่อก็มีวิธีการที่จะตอบน้องเขาใช่ไหม ให้เขา
เพราะว่าเมื่อก่อน <coughs> คือเราเขียนเยอะ
อืม
แล้วทีนี้ลายมือเรา
อ่า
แล้วก็เอาง่ายว่า จินตนาการคารมอ่ะ
อืม อืม อืม
ผมมีลูกเล่นการเขียนจดหมายอะไรประมาณนี้
อืมอ๋อแฟนคลับเลยติดเยอะ
คือ
แต่ก่อนพ่อเราเป็นตัวเอกใช่ไหม
ผมเขียนได้5 อย่างครับเมื่อก่อนเนี่ย
อืมห้าอย่างคืออะไรบ้าง
ผม เอ้ามันเขียนตัวการ์ตูนเขียนตัวบรรจงเขียนอะไรได้เยอะเด้
อ๋อจะได้ปรับ อืมคนนี้เขียนด้วยลายมือนี้แล้วพ่อจำได้เหรอ
สมมุติว่าคุณจะเขียนที่ครัว เอ้า เมื่อก่อนเนี่ยผมจะซื้อมันจะมีกระดาษเขียนจดหมายใช่ไหม
เออ อ่าใช่
ท
เป็น
ี่เวลาเราฉีกอ่ะ
อ่าเป็นแผ่นๆเลยอาจจะมีลายสวยๆ
มันจะเป็นแผ่นๆเนาะ
อืม
มันจะมีเป็นแผ่นๆนะ
ลายนั้นลายนี้ นี่ไงอ่ะไป
นั่นแหละ เราจะมีประจำแล้วทีนี้เราเขียนบ่อยๆลายมือเรามัน
อืม อ่า
เราทำได้ไง
อ่าถูกเปลี่ยนไป
เขียนตัวการ์ตูนเขียนอะไรเนี่ย ผมเขียนได้เยอะเด้
อ่า อ่า ก็รู้แล้วอืม
แล้วทีนี้
เออ
เราจะมีลูกเล่นอะไร
อืม
โอ้มัน
อืม
คือมันไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้คือโทรหากันเลย
อืม ถูกดีกว่า อันนั้นก็มันก็มีความมีเสน่ห์ของมันในยุคของมันแหละครับพ่ออืม
เมื่อ มันก็มีเสน่ห์
อันนี้ก็มีงั้น
เมื่อก่อนนี่ผมเล่นพระเอกเล่นกุมารเล่น
โอ้เล่นมาทุกบท
ทุกบท แล้วก็นางเอกก็เล่นแล้วด้วย ทำไม
<laughs> เล่นเป็นนางเอกด้วยเหรอ
บุญได้หาบาปได้หิวยาย
เหรอเล่นเป็นนางเอกเลยเหรอ
แม่นบอ เออ
เล่นบทนึกไม่ออกเลยเล่นเป็นนางเอกเล่นยังไงอ่ะ
ถาม นางเอกอ่ะ
เออ
เอ้าผมก็เป็นยายเขาเป็นย่าเขาอ่ะ
อ๋อโอเค
ผมเป็นตัวนำเรื่องไง
อืมเป็นตัวนำเรื่องแล้วก็พับผิดมาเป็นตลกตอนนี้ทุกวันนี้ใช่ไหม
เมื่อก่อนอ่ะผมรำแต่ทีนี้
อืม อืม
คือ ถ้ารำพระเอกเราก็ต้องท่องกร
อืม อืม
เป็นเขาเรียกว่าพญาก็ต้องท่องก่อน
อ่า
มันไม่มีอะไรมันก็ตามที่เขาเขียนมาให้
อืม อืม
แล้วทีนี้คือผมชอบแบบ
ชอบคิด
ชอบชิด
เพิ่ม ชอบ adapt ชอบสร้างสรรค์อืม
ชอบแรปชอบแคปชั่นชอบวลี
เออเออ
ประมาณนี้ถ้าสมัยนี้
อืม อืม
มานี่คืออะไรก็ช่างอ่ะ
อืม
จะไปไหนก็ช่างคือสมองผมอยู่ตรงนี้
อืม อืมอยู่กับบทกลพวกนี้เราชอบ
คือจะผลิตออกมา
อืม
จะเจอสถานการณ์อะไรประมาณไหนคือ
แต่งให้ผมสักกลดิพ่อ ดูคุยกันบ่อยๆแล้วก็
โอ้ย เฮียได้แล้วแคปชั่นเฮียน่ะ
<laughs>
จึ้งเลยอ่ะ
จึ้งเลย
โอ้ยจารวันเนี่ยแคปชั่นเฮียเนาะ
สารวันสารวันสาร้วัน <laughs> อ๋อโอ
โอ ย แคปชั่นเฮียเนี่ยอ่อน้มากเลยอ่ะ
ย เราก็ต้องอยู่ให้เป็นเนาะ
คนน่ะรูปหล่อแล้วยังอ้อนอีก
โอ
โอ้้ยเสียทีแต่เว้าอีสานเสียทีแต่เว้าอีสานบ่เป็น
ยเขินเลยเนี่ย ไปแล้ว โอ้อยากพูดเป็นนะ
ถ้าบองสั้นเนี่ยโอ้ยตึมเลยจึ้งเลย
ตึงเลยจึ้งเลยอะเออฝึกสอนเนี่ยนะสอนให้หน่อย
เอาคน สอนยังไง
เป็นตลกเป็นตลกอยากเป็นตลก ผมชอบตลกเพราะว่าตลกมัน
ไม่ใส่ชุดเพชรเถอะ
สร้างสรรค์ดีอะ <laughs> ไม่ไหว
ใส่ชุดเพชรเถอะ อย่ามาเล่นตลกเลย
ไม่ถ้าใส่ชุดเพชรมันต้องรำเป็นปะ อืมโอเคไปละ
แต่ว่าพูดอีสานไม่ได้ทีเนี้ย <coughs>
อืม โอ้ ต้องไปฝึกเนาะ <laughs> เยอะอะเนี่ย ไปพี่
หน้าเฮียเนี่ย
ปิด อ่ะ
ยังขาย
ขายใครครับ
สอนรามน้ำเพชรเด้
โอ้เอาขนาดนั้นเลยเหรอผมเขาเป็นลิเกปะ
เชื่อไหม โอ้ยก็ลิเกเงินล้านเนาะ
อืมอืม
ชัยยาแล้วก็สอนรามน้ำเพชร
อืม <laughs> อ่ะไปแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยว
นี่คือมาเว้าสู่ฟังว่าสมัยเก่า
อืม มันมาเป็นมายังไง
เป็นมาจังใด
อืม
ชุดน่ะจะเป็นพื้นๆแต่ว่าได้มาใส่ชุดแบบจังซี่น่ะย้อนหยังหมายถึงว่าลิเกเพิ่นเป็นคนนำเป็นคนนำหน้าในเรื่องใส่ชุด
อ่ะ อืม อืม ผมก็ว่าแล้วทำไมชุดมันเหมือนลิเกอืมนี่เพิ่งรู้ที่มาที่ไปเลยนะเนี่ย
เป็นคน แล้ว เรา เพิ่นเป็นหยังจังวะหมอลำขอนแก่นยังสั้นยังซี่
อืม อืม
นั่นหมายถึงเขารับเอาวัฒนธรรม
เอาวัฒนธรรมมาจากลิเก
ลิเก
ครับ
การแต่งชุด
กับศิลปะพื้นบ้านทั้งคู่ดีครับอืมชอบ
ครับ เวทีลอยได้มาจากไหนจากวงดนตรี
อืม อืม อืม
คือวงดนตรีเขามีก่อน
อ่า
คือเขามาเล่นแล้วก็เขาก็รื้อเวทีไป
อืมก็เลยทำให้หมอลำคิดว่าเอ้ยมันเหมาะมันควรจะใช้เวทีแบบนี้บ้าง
ครับแล้วทีนี้ไฟแสงสีได้มาจากไหน
อืมจะเป็นที่มา อืม
ก็จากเทคในยุคหนึ่งน่ะมันจะมีเทค
อ๋อไปเที่ยว ใช่ที่ดิสโก้นะปุ๊บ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 
ยุคหนึ่งเนี่ยมันจะมีเทค
อืม อืม
ที่ออกไปตามงานวัดหรืองานอะไร
อ่าใช่
แล้วทีนี้
<laughs>
เขาเลยหยิบมา
ไปแล้ว เออ
ผสมผสานไง
เออ เออ
ให้มันลงตัว
เออ
ให้มันเป็นหมอลำ
ครับ
แล้วทีนี้ทุกวันนี้เขาเลย
อืม
ยังผมอยู่กับ วงพ่อดาบสองเงี้ย
อ๋ออ่า
ทำไมเขาถึงมีคนเหาะ
อืมอ๋อสลิง
ทำไมเขาถึงมี
มี
ลิฟต์ขึ้น
ลิฟต์ขึ้นมาปึ้ง
คือเขาไปนั่งดูโรงละคร
ไอ้นี่ที่นี่แน่เลย
เขาเลยมาดัดแปลงไง
ภูเก็ต ใช่ไหมฮะอืม
แล้วทีนี้ มานั่งมา
ฉันเสร็จละแป๊บนึง
คือวันนั้นน่ะนั่งดู
อืม อืม
เจ็ดสีคอนเสิร์ต
อ๋อเอา70
นั่งดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตด้วยกัน
อ่า อ่า
นักร้องถือไมค์ลงไปกับ คนดูเลย
อ่าทำไมอ่ะ
แล้วแกบอกว่า เฮ็ดจังได เขาจังสิเฮ็ดแบบนี้ได้คอยสิเฮ็ดแบบนี้
อืม อืมอืม
พ่อดาบซอบอกเลยว่า
พ่อทำไงอ่ะ
เอา ก็ทำแคทวอล์กไปอ่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ สมมุติว่าทำแคทวอล์กไป
อืม
เปิดวงปุ๊บ
อืม
คนจะจ้องหน้าเวที
อ่า
แต่หารู้ไหมว่า มิกเขาอยู่
อืมอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังอยู่ข้างหน้า
อืมเอาอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าไกลๆอ่ะ
อืม
มุง
อืม
เขาเดินขบวนมาถือตุงมาเขาออกจากลิฟต์อ่ะเอ้ยเขาออกจากมิกอ่ะ
อ๋อ อืม อืม
เดินขึ้นเวทีอ่ะ
อืม
เดินขึ้นเวทีแล้วทีนี้ มันจะเป็นไฮดรอลิก
อืมไฮดรอลิกยกขึ้น
พอจะ
อืม
ขบวนไปถึงอ่ะไฮดรอลิกจะลงปั๊บ
อืม อ๋อ
ไอ้พวกที่ถือตุงมา
อ่า อ่า
จากมิก
อ่า
เดินขึ้นเวทีได้ไง
อืม อืม
มันเลยเป็นแปลกใหม่มาก
ตอนนั้น
ตอนนั้น
อืมนานยังครับพ่อกี่ปีเนี่ย
แล้ว สัก10 กว่าปีแล้วมั้ง
โอ้โหถือว่า work เลยนะ
work
อืม
ในช่วงนั้นนะ work คือ
นี่พ่อดาบสองเข้ามาฟังไหมเนี่ย <laughs> อืม
ไม่เป็นไรหมายถึงว่าคือเขามาตามกันหมดแล้วไง
อืมใช่
คือ นี่หมายถึงว่าความนำสมัยของเขา
อืมครับ
คือเขาไม่หยุดยั้งไง
อืมคิดไปเรื่อย
เขาคิดไปเรื่อยไง
คิดต่อยอดไปเรื่อยดีครับ
สมมุติว่า
ผู้ชมก็ได้กำไรเนาะตรงจุดนี้
กระทงหลงทาง
อืม
เห็นไหม
อืม
ขี่ดวงจันทร์น่ะ
อืม
ขี่ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อืม
ไหลออกมา
อ๋อ อืมนึกออก เดี๋ยว นานแล้วแบตเขาหมดแล้ว
คือ
เราจะสรุปยังไงดีนะพอสรุป
คือ
เออ
ฝากติดตาม
อ่า
เราจะมีคอนเสิร์ตอีกวันไหนเฮีย
เราอ่ะ แฟนคลับ สถานีหมอลำนะครับ
ครับผม
เราเสียงอีสาน
เสียงอีสาน
ฝากติดตามคอนเสิร์ต 18-19 นี้แล้วก็ 26
26ด้วย
ครับผม
แล้วก็ฝากติดตาม เพจของยายหันด้วย
ใช่
ยายหันนี่ เราจะเป็นผู้ส่งข่าวหมอลำ
ครับ
สู่ แฟนคลับทุกกลุ่มอ่ะทุกกลุ่ม
แฟนคลับทุกกลุ่ม ครับ
ไม่ว่าจะเสียงอีสานหรือพ่อวีรพงศ์
อืม ทุกวง
ประถม พ่อเอระเบียบอะไร
อืม ทุกวง
บอย
ทุกวง
ยายหันจะ
เป็น
ขอแค่บอกยายหันมายายหันจะไปทำสกู๊ปให้
อ่าครับ อืมน่ารักตรงนี้แหละ
อยากจะไปเจาะ
อืม
อยากรู้ เจาะลึก พี่บอยศิริชัยอยากไปเจาะลึกเต้าหยอง
อืม ครับ เต้าหยอง
ระเบียบคนละหยองนะ <laughs> คนละหยอง
<laughs>
หมายถึงว่าคนละหยองกับยายหยอง
อ่า ครับ
หมายถึงว่าอยากไปทำสกู๊ปพิเศษ
อืม อืม
ของศิลปิน
ครับท่านไหน
คนไหนท่านไหน
บอกเลย
บอกยายหัน
ใช่ครับ อืมดี
ยายหันจะจัดให้
จัดให้เต็มเต็ม
เป็นสื่อกลางของ
เป็นสื่อกลางของหมอลำ
กับท่านผู้ชม
อืม
ยายหัน
แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับความเป็นอีสานนะครับเนาะ
ติดตาม ครับติดตามยายหันได้เกี่ยวกับหมอลำดิ
อืม ถูกครับ
การเมี่ยงยังมาเกี่ยวกับเราดิแม่นบ่
ครับ
หมายถึงว่า
อ่า
ในเรื่องหมอลำน่ะ
ครับ
ติดตามยายหันเราจะ
ได้
ขนาดนั้นขนาดนี้
ครับ
มีจุดสนใจหม่องใดเราจะพี่เซียนไปเสนอให้พี่น้องได้รับรู้
อืม จัด อืมครับแล้ว
พระเอกคณะนั้นย้ายไปนี่ไปนั่นไปนั่น
อืมอืมอืมใครมีข่าวอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ
ได้เลย มีข่าวอะไรน่ะติดตามจากเพจยายหัน
ไปแล้ว เออ อ่าเออ
ยายหันสีน้ำเสนอ
ครับ
สมมติว่านี่แหละจังวันที่18
เออ
19 ฝากพี่น้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตร
ครับ อืม แล้วก็ฝาก ฝากติดตามเพจ เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับแล้วก็
ครับ
YouTube
ครับ
เสียงอีสาน Official นะครับฝากติดตามทุกช่องทางแล้วก็
ทุกช่องทางนั่นแหละ
TikTok เสียงอีสานนะครับ
พยายามทำ
ทุกช่องทาง
คือ เอาไงวะ วิสัยทัศน์
ครับ
หันจังวิสัยทัศน์ยายยองก็จะบอกว่า ให้มันถือใจเพิ่นแม่นสิผิดใจตัว
อืม อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับ
เฮียเข้าใจไหม ให้มันถือใจคนชมอ่ะ
ถูกครับ
แม้นว่าสิ่งนั้นน่ะจะ
จะไม่ได้ถูกใจเรามาก
ถูกต้อง
อืม
ให้มันถือใจเพิ่นมันผิดใจตัว
ครับ ได้
ตามนี้
ถูกครับ
ฝากแฟนทุกคน
อ่า
ติดตามเด้อผู้ขาติดตามยายหัน
ครับ อืม
หรือว่าติดตามเสียงอีสานนำเด้อ
ใช่ครับ
กราบลาพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผมบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดี ยาวมาก